กรดไหลย้อนกินนมไม่ได้ แล้วจะเสริมแคลเซียมจากอะไรคะ กรดไหลย้อนนานไหมกว่าจะหาย เป็นสองคำถามนะฮะ ต้องการเพิ่มแคลเซียม นะฮะ คุณสามารถ ทานสิ่งนี้ได้จดเลยฮะ นะครับ สูตรนี้เพิ่มแคลเซียมให้มวลกระดูกดีมากนะครับ 1. ให้คุณไปนำ ใบมะกรูดสด5ใบ 2. กระชายขาว2แง่ง 3. กล้วยน้ำว้าสุก1ลูกปอกเปลือกด้วยนะฮะ 4. น้ำผึ้งป่า1ช้อนโต๊ะ 5. น้ำต้มสุกครึ่งแก้ว คุณปั่นรวมกันนะฮะแล้วก็ดื่มก่อนอาหารเช้า ดื่ม7วันหยุด3วัน ดื่มติดต่อกัน3สัปดาห์นะเดือนละ3อาทิตย์นะฮะ ให้ทานต่อเนื่องกัน3เดือน นะเท่ากับ9สัปดาห์แล้วไปเช็คมวลกระดูกฮะ รับรองว่ามวลกระดูกคุณจะแข็งแรงขึ้น สูตรนี้เป็นสูตรธรรมชาติ ในใบมะกรูด100กรัมมีแคลเซียมสูงถึง 1,672 มิลลิกรัมเยอะมากนะครับ ส่วนถามว่า กรดไหลย้อนนานไหม นะกว่าจะดีขึ้นกว่าจะหายนะ อยู่ที่อาการของโรคว่าคุณเป็นหนักแค่ไหนนะครับถ้าคุณเป็นมาเป็น10 ปีต้องใช้เวลานานหน่อยนะหลายเดือนนะถ้าคุณเป็นมาไม่กี่วันก็ใช้เวลาไม่ถึงครึ่งเดือนก็จะดีขึ้นนะครับก็ประมาณนี้ฮะงั้นลองดูครับตอบถามเรื่องนี้ฮะลองไปทำตามนี้ดู ตอบถามครับ